สวัสดีครับวันนี้นะครับเฮียคิมนะครับจะนำเสนอรถนะครับ1คัน เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับตัวนี้เป็นตัว E90 นะครับหรือที่เรียกก็คือ 320i ตัวนี้เป็น E90 นะครับสีเดิมโรงงานสีดำดุดันแน่นอนถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับคันนี้ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้านะครับ จากที่เฮียคิมหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ top speed 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงสะใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับแฝงไปด้วยประหยัดน้ำมันด้วยที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 ซีซี อะไหล่หาง่ายนะครับ เป็นที่นิยมบ้านเราจริงๆนะครับตัวนี้ตัว E90 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับก่อนจะไปดูห้องเครื่องนะครับ ลิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นลิ้นคาร์บอนนะครับแต่งสวยงาม แนว racing แน่นอนถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับครับหลังจากเปิดห้องเครื่องมานะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับจาก BMW ตัวนี้อย่างที่บอก ต้นคลิปนะครับเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้านะครับ top speed 220 นะครับตัวนี้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่อง top speed นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดมาจะเจอคานเดิมนะครับหัวน็อตเดิมเดิมหมดคันนี้นะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้ปี 05 สภาพแบบนี้หายากมากๆนะครับถูกใจวัยรุ่นแน่นอนตัวนี้แต่งซิ่งสวยงามแน่นอนครับ ครับหลังจากที่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับของ E90 คันนี้นะครับสิ่งที่เจอนะครับคันนี้ก็คือพวงมาลัยนะครับ multifunction เบาะหนังเดิมเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับอิสระแยกซ้ายขวานะครับคันนี้มีเรื่องของม่านหลังไฟฟ้านะครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับเกียร์ออโต้ นะ โดยรวมถือว่าภายในคันนี้ใหม่มากนะครับปี 05 แต่หาสภาพนี้ค่อนข้างยากนะครับกระจกข้างตัดแสงนะครับปรับไฟฟ้าระบบไฟเปิดอัตโนมัติด้วยนะครับค่อนข้างล้ำนะครับในยุคปี 05 นะครับตัวนี้เป็น อย่างที่รู้นะครับบ้านเรานิยมมากๆนะครับตัว E90 นะครับดูแลง่ายซ่อมง่ายนะครับอะไหล่ถูกนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังราคาไม่แพงเลยนะครับคันนี้ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ปี 05 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับ ของเรานะครับ ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ หรือลูกค้าสนใจอยากเข้ามาทดลองขับที่ Open Road เรานะครับ Open Road เราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกขาเข้านะครับ หรือมาไม่ถูกนะครับ add ไลน์ได้นะครับ @OpenRoadThailand นะครับ ติดต่อช่องทางได้นะครับ มีแอดมินคอยตอบทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ 0945453084 0949751145 และ 0656768118 หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND